เรื่องของเทรนด์ของธุรกิจที่มันเปลี่ยนไป เราจะมีอยู่ประมาณ 5 business model ที่มันเปลี่ยนไปในโลกอนาคต ผู้ประกอบการที่ดีในอนาคตเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่เข้าใจหลาย ๆ เทคโนโลยี แล้วก็มาเปลี่ยนแปลง business model ของโลกอนาคต เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค
คุณท็อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่อายุน้อยร้อยล้านครับ ช่วง Future is Now by Top จิรายุทธ Presented by Bitkub ครับ คุณท็อปมักจะพูดถึงเสมอคือคำว่า Internet Century มันคืออะไรครับ แล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับมนุษยชาติอย่างพวกเราครับ
ยุคนี้นี่ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่ายุค Internet Century ยุคนี้คือทุกคนเนี่ยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตหมดแล้วภายในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยคนจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตคือทั้งโลก 8,000 ล้านคน มันจะมีinitiative จากบริษัทยักษ์ใหญ่ที่จะพยายามเอาอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้าถึงคนทั้งโลกให้ได้
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ SpaceX ของ Elon Musk
ครับ
ก็จะมีเป็น Starlink นะครับที่ยิงอินเทอร์เน็ตจาก lower orbit ลงมาจาก satellite ลงมาข้างล่าง หรือไม่ว่าจะเป็นของ Google เนี่ยเขาก็จะมี Google Loon Project ที่เป็นบอลลูนที่บินรอบโลกเนี่ยครั้งหนึ่งที่บินครั้งหนึ่งขึ้นไปประมาณ 2-3 เดือน ก็จะบินรอบโลกได้ประมาณ 16 ครั้งรอบโลกเพื่อที่จะเอาอินเทอร์เน็ตลงมาจากบอลลูนให้เข้าถึงคนทั่วโลก
ครับ
หรือแม้แต่ Facebook เนี่ยก็มีโปรเจกต์ที่เรียกว่า internet.org เขาก็ใช้โดรนเครื่องบินโดรนบินแล้วปีกของเครื่องบินเนี่ยก็จะติด solar power
ครับ
แล้วก็จะยิงอินเทอร์เน็ตลงมาในทวีปแอฟริกาอย่างเงี้ยครับที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต แล้วลองคิดดูว่าคน 8,000 ล้านคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับสิ่งใหม่ๆ innovation เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมากมายมหาศาลแค่ไหน แปลว่าเรากำลังจะมีมันสมองอีก 8,000 ล้านคนที่จะเข้ามาอยู่ใน digital economy ในยุค Internet century ที่ทุกคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตหมดแล้ว เพื่อที่จะช่วยกันคิดค้นสิ่งใหม่ๆให้กับโลก เรื่องของเทรนด์ของธุรกิจที่มันเปลี่ยนไป เราจะมีอยู่ประมาณ 5 business model ที่มันเปลี่ยนไปในโลกอนาคต อย่างธุรกิจแรกเลยครับ ที่เป็น layer ที่ 1 เลยเนี่ย เราเรียกว่า content business เมื่อก่อนเนี่ย content business powerful มาก ธุรกิจสื่อมีอำนาจในการกำหนดตลาด ทุกคนต้องง้อ แต่พออินเทอร์เน็ตมันมาเนี่ย มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า digital abundance มันทำให้สิ่งที่มันขาดแคลนเข้าถึงทุกคน แปลว่าตอนนี้ content มัน copy ได้หมดเลย
อืม
ทำให้อำนาจกำหนดตลาดมันน้อยลงของธุรกิจ content business ธุรกิจที่ดีขึ้นมาหน่อย คือ layer ที่2เนี่ยคือธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับ product แล้วก็ services ผลิตภัณฑ์ไม่กับการบริการ ประเทศไทยทั้งประเทศเราเนี่ยธุรกิจส่วนใหญ่ติดอยู่ใน layer ที่ 2 ทั้งหมดเลย แต่ถ้าเราลองไปดูธุรกิจที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาเนี่ยเขาอยู่ใน layer ที่ 3 หมดแล้วครับ layer ที่3เนี่ยเราเรียกว่า platform business ยกตัวอย่างอย่างธุรกิจที่โตเร็วมากๆใน 10-15 ปีที่ผ่านมาที่อเมริกาเนี่ยคือ Facebook Facebook เนี่ยเป็นบริษัท media ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยที่ไม่มีคอนเทนต์เป็นของตัวเอง คือเขาจะเป็นสะพาน แต่เขาจะไม่ทำด้านใดด้านหนึ่งของสะพาน เขาจะเป็นสะพานที่แข็งแรงมากๆ หรืออย่าง Alibaba หรือ Amazon เขาเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยที่ไม่มีคลังสินค้าเป็นของตัวเองเลย เขาเป็นสะพาน เขาจะไม่ทำด้านใดด้านหนึ่งของสะพาน แต่เขาจะเป็นสะพานที่แข็งแรงมากๆ อันนี้คือ Generation ที่3 layer ที่4เนี่ยยิ่ง powerful มากขึ้นอีก เราเรียกว่า ecosystem business เป็นธุรกิจที่สามารถ lock in multiple platform สะพานหลายๆสะพานมาอยู่ที่เดียวกันได้ ยกตัวอย่างง่ายๆคือWeChat ใน WeChat แอปของเขาเนี่ยเขาเป็นหลายสะพานมากเลย เขาสามารถเรียกรถแท็กซี่ได้ เป็นอู่รถแท็กซี่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน โดยที่ไม่มีแท็กซี่เป็นของตัวเอง เป็นสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน โดยที่ไม่มีเงินเป็นของตัวเอง เขาปล่อยกู้ได้เหมือนกัน เขาสามารถที่จะ lock in หลาย ๆ สะพานเนี่ยเข้าไปอยู่ใน ecosystem ของเขา ใน network ของเขา อำนาจในการกำหนดตลาดเนี่ยมากมายมหาศาลเลย layer ที่ 5 ของ business เนี่ยเราจะเรียกว่า operating system อีกเทรนด์หนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าทำไม operating system เนี่ยถึงเป็นธุรกิจที่มีอำนาจกำหนดตลาดที่ on top of the food chain เลยมากที่สุดเลย โลกของเราเมื่อก่อนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนเนี่ยจำนวน transaction มันจะน้อย แต่ ticket size จะใหญ่ แล้วพอเทคโนโลยีมัน advance มากขึ้นเนี่ยจำนวน transaction มันจะเยอะขึ้น ถี่ขึ้น แต่ ticket size จะเล็กลง ยุคนี้เนี่ยเวลาเราขับรถเนี่ยคนไม่ได้อยากจะ collaborate กันนะครับ บีบแตรตะโกนด่ากัน ไม่มีใคร collaborate กันแล้ว แต่เหตุผลที่เราไม่เกิดอุบัติเหตุเพราะว่าเรา coordinate กันทำตาม operating system อีกตัวอย่างหนึ่งก็คืออีเมล อีเมลออกมาใหม่ๆเนี่ยเราดีใจมาก นานๆจะได้รับอีเมล
ครับ
นะครับ transaction นานๆมันเกิดที แต่ในยุคนี้พอเปิดมาไม่อยากจะ collaborate แล้วครับ อีเมลมันเข้ามาเยอะมาก มันก็เลยต้องมี operating system ใหม่ ที่เรียกว่า Slack ซึ่งที่ Bitkub เราก็ใช้ Slack ในการทำงาน Slack เนี่ยเปลี่ยนจากระบบ collaboration ของอีเมลเนี่ยเป็นระบบ coordination Slack ก็จะ organize ทุกอย่างเนี่ยนะครับให้มันเป็นระบบ operating system ที่ดีขึ้น พอเรามี operating system ที่ดีเนี่ยก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่คิดค้นวิธีการทำงานแบบใหม่ได้เนี่ย ก็จะได้ประโยชน์อย่างมหาศาลเลย ซึ่ง Slack คือหนึ่งในนั้นที่เปลี่ยนวิธีการ collaborate ผ่านอีเมลเนี่ยเป็นระบบ coordinate ผ่าน Slack แทน อันนี้ก็คือ 5 เทรนด์ของธุรกิจนะครับในยุค Internet Century ที่มันเปลี่ยนไป ผู้ประกอบการที่ดีในอนาคตเนี่ยไม่ใช่ผู้ประกอบการที่รู้แค่อย่างเดียวเหมือนอดีต แต่ในอนาคตเนี่ยผู้ประกอบการที่ดีคือเป็นผู้ประกอบการที่เข้าใจหลาย ๆ เทคโนโลยี แล้วเขาก็ต้องมี creativity หรือความคิดสร้างสรรค์ที่จะรวมเอาหลาย ๆ เทคโนโลยีมาร่วมกันเนี่ยแล้วก็มาเปลี่ยนแปลง business model ของโลกอนาคต เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค